คือคือวใัยคือว่าเนี่ยเพราะว่าก็ให้ทั้งพิ่นผู้ใดพูพ่อเล่าสินะคือทั้งผู้สร้างฆวศัยก็บอกแล้วว่าบอกให้ว่าครูแล้วไว้ครูแล้วว่าเล้วสิเอาอย่างไรเพื่อนชาหนึ่งแล้สิมาอยู่เพราะคำว่าเจ้าอยากอยู่เละเจ้าต้องมาอยู่แหละมามาบวรวัดหรือว่ามาฮักษามามามาอยู่ว่าซาอะไรคือคนทั้งกกิตติอะนะไหวเฮ็ดแบบนี้มันว่าเฮามันบังคับเราอันทิใจเราหรอกเปล่าคือว่าอยากให้แลามาอยู่เพื่อนแบบพวกกิตติสิอ่ะนะ อันนี้แบบว่าอยู่แบบอันนี้มันบมบูกิตี้ได้แบบน็้แบบนี้นะบมบูกิตี้ได้ไปมามาไปกับโมยันตามมุ้งตามแย้มมากมยันตามมุ้งตามแย้มมันเกินโมยมาเข้าสอแล้วได้คือแบบว่าเขาอยากให้เราหน่อมาอยู่เฮือนอยูอะไรแบบนี้ไปกับไปกับมากับมามาหากสมอรขาโมเป็นแย้มเนาะเป็นเวลาเบะกระสอบเลาะทางของช่านเรเนาะอุ้มห มมันเระนะโล่กับโล่แบบเก็บปวดเก็บกระปองกระคายกับบาว่าลูกนาะเราคือดุงมันชัยนี่เราทางกับเราคิดก็บพราะว่าเราไนล่ะนี่นนี้วันนี้เราใช้เสื้อผ้าแบบนอนในเชือกนะเนาะคับใส่นอนหันวะเรื่องเจ้าของไปเลยไปเลยนี่เราไปเฮ็ดใหุ้น้่เราคือบพรว่านอนจ้ะไปนอนอยู่เถียงให้เทียนหน้าคนอื่นเขาก็ย่าน่นอนาะ่ห้องเทียงกันเนี้ยแต่ว่าเราคือผู้ใหญ่ผู้เคนชอยนี่ เพิ่งกะอยากเห็นเพิ่งกะอยากเบิ่งเพิ่งกะอยากเออที่ตามกะยังบริบาป้าถิ่มเราสิเห็นนะเราวันนี้เขาเพิ่งกระชึอเขาว่าให้เห็นนะท่านเราอยู่ปกติเขาอยู่ปกติบริบาเราเพิ่งป้าถิ่มได้เพิ่งยังเบิ่งอยู่นะเพราะมีเรื่องอย่างเขาก็ต้องเข้ามาไายมาถามเขาบอกว่าเป็นยังสาเหตุยังมันบ่นอะไรมั่เอเขาสิยังได้แต่ไม่ได้ถามเราตัว คพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมาบัดที่นี้พี่น้องเอ้ยเนาะกําลังพี่น้องเอ้ยสิพากันเก็บเครื่องเก็บของขึ้นไว้เนาะพี่น้องเนาะขึ้นไว้ถึงบ้านถึงเฮือนพี่น้องเอ้ยาละซีนันไดเด้อพี่น้องเด้อพอดีว่าบ่ได้ใช้ม่กันสั้นพี่น้องเอ้ยคิปนี้ก็ได้เนาะเอามือจับเอาเลยพี่น้องเอ้ย อืมฮวัเฮ็ดคักแทบบาทนี่รู้เฮ็ดได้บ้าก็เอาซื้อนอื่นนั่นแหละเนาะซื้อเนี่ยกดีไม่เฮ็ดได้ป็นยังไงเนาะแต่ว่ามันเกิดติดตับตตนี่อาการไปซส้กับพจะเป็นตไปกวดเนี่ยแล้วมะาร่วดแล้วบาทนี้ยี่ตัวอยู่บ่ ทรจนแล้วนี่นะจนแล้วจนแล้วมนแะแ้ง้เกิเข้ามาไปตรวจแล้วบ้นเห็นบอเห็นก่อนตรวจบอเห็นก่อนตรวจแล้วบัานี่บานใช้ไหไฟบาทติดไหมไอ๋อเรืกานแต่ละคนนี่ก็เอาไปูไม้ละมือนี่นะเป็นไปไว้มาเอาตันี้ไปเอาเบาลยปรับนเนบาเซนพับใส่กระชามเลยับใส่กระชามเลยเหมงี้วเอ เออแรงคนนี้ไม่น่ะใครไว้นี้ไปจะได้นะไปเอาเขาไว้นี้เนาะแล้วข่อยก็เอาแผงไว้เนาะแล้วก็อันนียบวกไว้บุรีมีแสงมีอย่างอื่นไรโอ้ยเนาะมาบ่บัดนี้เอาไว้นี้่อยจะหามกับเจ้าบัดนี้หามตัวนี้มาเอาไปที่ร้านก็ได้เนาะมันบุรีมีน้ำเนาะเอาไปที่รีเไหมก็เอาฉลิบก็ได้มาไม่ไม่ฉลิบไหมเอาดิใครนี่เอาดิเอาดิเอาตรง เฮ่อคือไปตองกุ้งถือเอาไปแล้วอยู่ปุบข้าวของนเดียวหมดจิงครับุบเอาเอาไปบานนี้มอวนห้เป็นหน้าที่เจ้าเด้อบานนี้เด้อบรวมหรือวาเฮ้ยนี่รวมนี่นี่วอย่าด้นแผ่นชิปนี่รกมจะมีสูตรอะไรมุนกะจัดดีเด้อเบาเยีงเด้อโอ้โหยังจิมีรอเขนอีกเด้อฮะ

เกื้อนกูไมได้เอได้ข้าเอเียนพนเอาอนมาได้มเนาะเอาจไนมนบเบื่อไหว่าะจับจับจับคาดว่าเป็นภาษาเป็นการสาธิตนะครับในรายเอียโอยต้นนีันี้มีน้ำที่ตนี้งตัวนมีอยู่น้ำไม่ต่อ

วนนี้นะแมนถือว่าจะได้ดีจะจะได้สอบส้าหาพันอือไเดพี่นุ่มเนาะบไปก่อนเรามาได้ทูกใจแดงนี่เนาะในเมื่อเราเบิกอยูเขาจะจเป็นเนาะจําเป็นต้องเลดนันี่ ยังนี้อยู่หรองน้่นีอยน่ล้แต่นั่นเนาะกระทางคู่ดิ้คู่ดิ้เอาไว้อยู่ปะเที่นะฮะไม่อวนว่าหรืวในไนเะกิาิดนอยาน้เนาทนทาทอย่างนี้่านนะควมว่าเินอยากหดีอยากยเปองว่าใกล้ปลาใกล้รถเิ่นก็ยังซื่อทอดทานห้บ่ Mẹ mắn đi, anh đi có phó nó bỏ viên nó Hà phương đăng không? Phương lăng đấy thế này, nó lăng phương Phương nào cả Phương nào cả Phương không chính thế này Phương không, không chín hết nào Phương nào cả nhân đăng phương Phương tìm vô còn xe tàu kết thật rồi Hãy phải cả khát rồi đầy chứ bọc Đầy chứ bọc thì khai mẹ, khai mẹ của bọc thì khai lên khỏi đọc ra này Phương มันเบิดแล้วท่านเบิดได้สิลงในฮ้อนจักคือว่าอีหยังก็อยู่ถึงแล้พี่น้องเนาะบดนี้บ่สิงเอ้ยเนาะกินกับทิ่มกับที่เลยเอาๆขอโทษนํากินกับทีขี้กับบอนสามันจะง่ายเอาสามาต่อด้ตะโกให้นี่้งไ้เ่

คนตีชื่อมาไหวให้เราเรียบร้อยรุ uh, oh, ่นกองพิงยเนาะคุยเงยดินกอดีแท้อเขาเลยฮะอมืออ่ก้อนมาเสียดมันเด้เสียดอะไรมนเพิ่มานี่ดีป่ะเออคยดีป่ะ้ว ใุ่เบิร์กเรนมีเหใช่เฮบิร์ตต้งใส่หลอกว่าผพาตัวต่างนานออกไปเลยเนาะเราจะออกเฮดแผรแทนไหมจะได้แล้วเขานไดเโ้โลมโซนกนเพราะนั่นนั่นนี่้ไห่ยังดีอยู่ที่เราถอนเอาสิยันเราพาแห์เหงนักเลยไม่ว่างานกังานกัลักฐานอย่นี่เลยทีักฐานของคู่เคอยู่จัดจีนเลยนะแค่เหยยังอีกสองเล็บแบบนี้ต้องถิ่มใช้ได้ไหมเล่มนี้ อีกเล่มนึงบาดนีคบเลยดิยัง้บบ่นี่มันลจรักษาไนี่บ่แม่นบ่มันเบได้เพราะว่ามันมีตัวรุดด้อ่อมันลูกด้เนาะี่แม่น่นะอนี้ก็มันบ่ตึมๆตําๆนะบาดไปถึงพุ่นน่ะถึงพุ่นน่ะ mặc áo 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 mặc

<laughs> ừ, xàm tô nó bố hết Tối ngày này cứ bà Tham thích của <laughs> <laughs> nó Mua Nó ngày này <laughs> Nó khai bố nó bố à. Nó đi lưới thế bạn Nó bố đi đấy nè Ừ mà các anh Khai nó quá tụ ngày cả tụ tham thích bà nó Xen bài bức nào bà Xen hả Bức ngày nó phù nó Xen hả xong xen bức nét Ừ Ừ ตามแล้วคุณนะวนี้นเล่ารกับามแล้ววจริงเนี้ยัไปกันี่นขวดนี่นาระแจงไปขายเออแค่ยูเขาเไปขายพ้นเป็ี่ยนีงใคอย่างให้เราไปขายยูนี่พ้นเปลี่ยนนะอืมเราไปปอดทุก กรุงเทพฯรุ่นว่านี yes> ่ไม่บัดีนะเบัดบัดนี้น่ะสิมาุนเบิ่งบัดนีแล้วเข้าบ่ได้สิงัดเคือเออเครื่องเบ่กับสิ่งที่สําคัญที่ว่าเรานั่นก็บ่ได้มีแล้วเสื้อผ้าแล้วก็บ่บ่นั่นหรอกผ้าดแล้วมันนี่นะเพราะว่าเราก็สิใส่กระสอบไปนําอยู่มันยังมีนํากระสอบเราอยู่เด้ เออคือเต็มอยู Sadly, <sh arp> <sh arp> ่เนาะเออื้อผ้าตัวใหม่ๆก็นี่ล่ะตัวใหม่ก็ยังมีอยู่ยังบ่ได้ยังบ่ได้กฮอดายเราบ่ใส่เาใส่ใส่ส่ลายสตัวซื้อมานี่ตัวซื้อมานี่บ่ได้ใก่เออยังบ่ได้ใช้ือก็ยังได้สงยังติดป้ายอยู่น่ะอ๋อสูงยังใหม่ๆนี่น่ะตัวซื้อมาแล้วใบ่นี่ตั้งเราไว้น่นี่น่ะบ่ได้ใชเลย เ่เท่าจนท่าสาคุยกับราทางเนี่พน่นี่เกิดอนไม่ไหนี่บ่เชไมาชี้ทีไเบิกหน่อยปงลุโอ้ยเนาะมุ่งมั่นกับราบกางดีนี่เมงแถวเเครื่องกันบ่กรอู้วโอเสีย่านด้่ะยังบเรวอเออยังบเออกจะท่งเลยทลผู้ชายวิทยุแลวก็ยังเต็มอยู่นะใช้บุวทุนพ่อมบ่นอะบั้ถูลไม่ไหมเครื่องเราังอยูด้วย มา,ารรเขาไม่ได้ยังดอกเนาะมีแต่ว่ามีอย่างก็จงให้คือคือว่าใช่คือว่าอ่นเนาะเพราะว่าให้ทั้งเพิ่นผู้ใดพบพ่อแล้วใช่ไหมคือท่งางผู้สร้างผู้แสนก็นบอกแล้วว่าบอกให้ว่าครูแล้วไวค้ครูแล้วว่าเอาสิเอาจังไดนเรื่อนชาติเดี่ยวก็สิมาอยู่เพราะข่าว่าเจ้าอยากอยู่เลยเจ้าต้องมาอยู่เลยมามาบูรีรวัดหรือว่ามาฮักษามามาอยู่ว่าสาวัคือคนทับปกติอ่ะนะ<อ>ไวหวเห็ุแบบนี้ เมื่ว่าเขาบังคับแล้วที่แกแล้วหรือเพล่าคือว่าอยากให้เรามาอยู่เพื่อนแบบว่าปกติสิอ่ะนะอ่านี่แบบว่าอยู่แบบอันนี้มันบบปกติได้แบบที่แบบนี้นะมัปกติได้ไปมาๆไปกับโมนตามมุ้งตามแยามมากโมนตามมุ้งตามแยามมันเกินโมนว่าเขาซอแล้วเลยคือแบบว่าเขาอยากให้เราหน่อมาอยู่เพื่อนอยู่อะไรแบบนี้ไปกับไปกับมากับมามาหาสมุทรสาข์เป็นแย้มเนาะเป็นแบบไปลาเบะกับสอบเลาะทางอท่านีเนาะเนาะเน มันโมแม่นน่ะนะเราโลกัโลแบบเจ็บปวดเจ็บกระปองกระคายกับว่าวร้อเนาะเราคือดุงมันใชัเนี่เรอทางกับเรากับบัว่าร้องนั่น่ะนี่อันนี้อันนี้เราใช้เชือพายเหมือนบานนอนในเชือ่น่ะเนาะคำใส่นอนหันเพราะเพื่อนเจ้าของไปเลยไปเลยนี่นี่เป็นเหตุแห่งนั้นแล้วคือบัว่านอนจ้ะไปนอนอยู่เทียงให้ทางนายนขาเดินเขาก็่ากั้ยเนาะไปโซ่เทียงกันจนย่านดิเออันบูทึกเป็นเชนนั กะหลายท่านที่หลายท่านก็ว่าเฮานี่วนแล้วหลายแล้วตัวน้ำค้างหน่อแล้วเดินหนี oh. อ่คอมมาคือสมมติว่วาคือประชาชนว่าอ่นได้ไปหน่อยเนาะสมมติว่าประชาสิพังคว้าหมายว่าอ่าอย,ยังเงียซีแต่หลายท่านเพิ่นบอกว่าอย่าวนแล้วหลายอย่าไปวนแล้วหลายอย่าไปกข่วนแล้วไร้ให้เราอยู่ปกติของเราเน่ะแต่ว่าเฮาคือผู้ใหญ่ผู้เพิ่นชอยนี่ เพิ่นกะอยากเห็นเพิ่นกะอยากเบิ่งเพิ่นกะอยากเออติดตามกะยังโบราณป้าทิ่มเราสิเอานะเราเมื่อี้เขาเพิ่นกะชื่อเขาว่าให้สีเอานะเขาเราอยู่ปกติเขาเราอยู่ปกติโบราเราเพิ่นป้าทิ่มได้เพิ่นยังเบิ่งอยู่นะเอเออเพราะมีเรื่องอย่างเขาก็ต้องเขาว่าไทยมาถามเขาบอกเป็นยังสาเหตุยังมันบ่นอะไรมั่เหรอเขาสิฉันได้ี๋ยวจะาจะถามเราตัวสมมติว่าเราโบเออจะนายคอยกับโบเอาแล้วคอยโบอยู่แล้วไอยจะวอากันไหมแต่นะเดอเออเออ ไปเดี๋ยวเราถือกันก็ลุ้งนีเฮ้ยป่ะมันก็อยากหนาวหนาวเปิดคิดเลย่าประตูนะล็อกแล้วล็อกแล้วอ่าถเปิดมันก็จะทีนะมือนี้ป่อยเป็นหน้าที่พอเซนเด้อตัวนี้เด้อโอ้ยทำมากบบคู่ใจร้อนกว่านี้สิงห์งานเนแล้วป่ะใช่เปล่ากระเจศคือใครลยแต่เก่าเจ้าชื่อรุ่นเก่าประมาณบวชได้คนระเบียบไอ้คนแบบไม่ได้หรเออไมเป็นจากท้องกลายเป็นเงินเถื่อแล้วกระเจศคือคนระเบียบนี้นะใช่เปล่าเนาะ

Ừ, còn chia sẻ cựu mọi người lạc hát như là mẹ tôi mày căn hòi mẹ nó bảo nó có mẹ cái mẹ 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 bảo mẹ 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 đấy, mẹ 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 อ,อ,อเาาออแล้วว่าคันว่าสิเอากญเจไปให้เรากะเามาแต่เธอเราบบเคยไปป่าไปทางเทืออื่าจะหาไวก้กัขึ้นเขานะเห็นเจยะบาดนี้เออคนมีนมากับท่วยเราอเข้าในเฮือนเราอยางเอาสิ่งสำคัญน,นี่ให้พร้างทูบอกว่า,าให้เราน้บอกพร้างว่าทหาขอยขอยสิมาขายไ้เหือนนี่ละเออเด้าต้องอยู่เฮือนเนาะเมล่ซีเ่ซีให้พักเมีาจจะได้มาหาเราเนอคือเขาอยากให้เเนาะเมน ชัวเราเออจากใบเครื่องในในเฮือนในชาเนี่ก็ต้องถ่าเขาเหมือนบ่แหล่เมนเมนถ่ามากกว่าไงว่เอาไอศิลโถหาบอเชียงเอายังเป็นอะ่าเป็นดิยังไม่เปลี่นไปได้อื่นนะบ่บ่ได้ก็น่าบ่หลังเลยคนงัดเลยบ่ทุกเพื่อนบ่อยบ่ทุกเยอที่เราเห็นอย่างเนาะนี่คือเราแม่นยันเป็นนักจะนานจนว่าเราเรางัดที่ยิ่งช้ำหนึงพอยันเราคนทุกเป็นเพนเชล่าอันดี้ทำไรตัวนี้ใอยู่กับวิยาให้ทำทำได้เนาะชัวอะไรกันเหนื่อยเลย คิดได้ไป่านนี่เดคิดไปแด้จางไให้คอยนอ๋อคุณคิดกูเ็ต้องกันนะผมคิดกะหนึ่งมากำสิบวาไปก้นหดไว้แน่นเนาะ่ไลวที่เ่าเาเแต่นี่ก็ยังวางคนเพิ่ยังวางมีมือที่อกที่สามมาอยู่ไรนี่ยัมอเ็นมสิงเหมนดแต่ก่าเาดมีนักฐานน้ำมันภูเบไทยไว้อ้ได้เนาะมว่ามมนมาเมนได้มามมนเราอะไเนาะเราว่า เขาก็เห <honesty. S 2> <your> ็นอยู <as you> <imagine> ่นะแม่พฤติกรรมเราเขาก็เห็นอยู่เขาก็บุกคือกานาะบุกคือกาวลบเปลี่ยนไปให้ยังไง้เขาก็เห็นอยู่เนาะแล้วเอาไปนะในวันนี้น่ะมีแต่ว่าอ่าไสชิวาไหนที่เนาะวันนี้จันต้องเอาไปขายอยู่ไที่ไหนเนาะเพื่อนเพื่อนมาขายกันที่เขาชอซื้อเพื่อนก็เช่อว่าเขาชอบซื้อเขาว่าเลยเนาะเพื่อนนั่นอยู่แล้วเพื่อนว่าเพื่อนเชื่อว่าว่าเออใครเด้่ยทำซื้อทำเล่าเลย อืม่เว้แม่แม่แมเวถือว่าเอาถือว่าเฮาก็ได้เฮ็ดสุดความสามารถเฮาแลบัดถ้าเกิดว่ามายังเห็นทุบเห็นมากอยู่กะมึงงุมขมับคือว่าแล้วพี่น้องเอ้ยบัดที่นี่ถือว่าเบิดทีนี้แหละเก็บไว้เบิดละบดนี้เก็บไว้แล้วส่วอว่านั้นก็เก็บไว้ว่าคักแล้วพี่น้องเอ้ยก็ยังบ่คักคือเก่า กระซีปีแผงแทงดิ่ช่างกรีปีแพงแพงเนาะรอบนี P ้ว่าคักมารอบนี้ช่วใบทุกตัวปีเบิ้งเบิ้งเลยนั่นนี่เข er ่านี่ผมยังจังมิดแล้วเข่านี่เกลี่ยเกลี้ยงตับเลยไม่ใช่เข่าจ้าเข่าเนี้ยแบบบุมี่เลยเปิดแรกปะเพราะว่าส่วงลายเข่าที่ห้าวแล้วมาเท็่ไหนแล้วได้อยู่ในจินนี่เป็นเครื่องนี่อย่างจังใจเนี่ยเฮาเฮาซื้อมาได้แล้วเฮาเบิ่งนี้ เราบริเหต์แต่คือมีมีไข่แล้วก็กินแต่ไข่เป็นวัตต์ต้มไข่เนอะมันเลยคือต้มไข่มีข้าวหุงแล้วก็ต้มแต่ข้าวหุงกินจีเสียแล้วแล้วจีกับซดเนาะอ่าแต่กาวเนาะเราบริเหต์เหว่าเหอยู่เหดกินขึ้นกันกับข้าวเราบพราะใช่แบบนั้นไหนก็เปล่งไปง้ออยู่เที่ห่วยต็มอยู่งขึ้เกาวยังไงเว่าเราจนถ้าเราอยากเราอยากเหด เมนบอกว่านั่นะมือน <c oughs> uh, okay. no like, like, ี่ยมบรเตียมาทีหนึ่งเขาบ่อถือว่านั่นบ่กคือเฮานะ่็น้ผู้เดีเหอเขาอะไรเห็นแล้วกินยังเลี้วกันเลี้ยไปนาะคือว่านะรคนเดียวต้องขายไปพวกเราอย่าไรหิวแล้วก็แก้กินแล้วกันเลี้ยเลยนะมาซื้อขายรเาอ่ะคนเดียวเนาะอ่อ๋พี่นอนเนานโอเคี่นองเาเรียบร้อยีปนองเลยอันนี้ม่ยังอันนี้เนาะ ห้อยงัดบ่อไหนด้วยังไงเปลี่ยงเนาะเออเปล่นยังสีเลยเราเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยบัทที่นี่เนาะเออห้อยงัดบ่ด้วยยังไงตัวนี้เนาะไม่ต้องกันพี่น้องเลยไปเชิญพี่น้องเนาะทางมวยเด็กขอตัวล่ำลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนั่นไม่ไเนาะฮะลาก่อนพี่น้องสบายดี